จัดมาเป็นเนื้อแล้วก็มีผ้าขี้ริ้ว มีตับพี่น้องเลย เนื้อสดๆพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องตักใส่เลย อืม หนึ่งสองสามเนียนมับ
กราบสวัสดีและสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนบัดพี่น้องมาพบมาพ้อช่องอานนท์ สาม เค เค คือเก่าพี่น้องหลังจากที่ห่างหายกันไปโดนเนาะพี่น้องเนาะกลับมาแล้วพี่น้องกลับมาแล้ว เปิดหัวเลยซอยจุ๊มื้อนี้ฮะพี่น้องเฮ็ดแจ่วเพี้ยขมๆแจ่วเพี้ย ขออนุญาตเฮ็ดแจ่วก่อนนะพี่น้องเด้อ เฮ็ดแจ่วเพี้ยขมๆมาลำให้พี่น้องมันกัน เทลงเลยเทลงเลย อำลำซ้ำพี่น้องเทลงเลย มีเลือด ใส่บวงนึงก่อนแป้งนัวแป้งนัว บวงเดียวพอให้จังหน่อยจังหน่อย จุ้ยลงไปทุกคนเนาะ สามบวงเหมือนกัน โอ้ ตีข้าวคั่วก่อน ตีข้าวคั่วมันแตกกันพี่น้อง อืม คุณลุยพี่น้องเอ้ยนี่หน้าตาสีสันพี่น้อง แซ่บรสพี่น้องแซ่บแซ่บรส มาเด้อพี่น้องเด้อหาข้าวหาปลามากินกันพี่น้องมันมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเทพี่น้องเห็นเลยโอ้โห เทพี่น้องเห็นแบบสดๆเลยพี่น้อง ว่าการเฮ็ดมันนะ พริกป่นเนาะแค่ชามสามบ่วง เดี๋ยวค่อยกัดพริกสดเอา เตรียมพริกสดมาเรียบร้อย มื้อนี้สิสดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ ได้การเลยพี่น้อง ได้การเลย คุณลุย คักๆเลยพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งตอน ไปจัดผักจัดหยังก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ Let's go มาพี่น้องมาซอยจุ๊นำกันแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้โหพี่น้อง จัดมาเป็นเนื้อแล้วก็ มีผ้าขี้ริ้วมีตับพี่น้องเลย เนื้อสดๆพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหผักสดพี่น้อง ผักชีลาว มีต้นหอมผักชีมี มะเขือเปราะ มะเขือเปราะหญ้าน้อยแล้วก็มะเขือม่วงพี่น้องแล้วก็ต้น ยอดหมากติ้ว แซ่บๆนำกันมื้อนี้พี่น้อง กราบสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนบ่ว่าอยู่ต่างประเทศในประเทศบ่ว่าอยู่ในต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยประเทศลาวเฮาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องสวัสดีสำบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนมามาพี่น้องบรรยากาศอยู่งานมื้อนี้ซอยจุพี่น้องซอยจุเนื้อสดๆนำกันมื้อนี้แจ่วแจ่วเพี้ยขุ่นอุยลุยขุ่นอุยลุยเลยมื้อนี้โอ้โหดูพี่น้องเอาบวงสดมาสดพี่น้องยังไปใส่โอ้โหแซ่บๆนำกันมื้อนี้พี่น้องมาบ่หยังลายยายกระห้างพี่น้องให้เจ้าที่เจ้าทางมาก่อน ตับพี่น้องสดๆตับโอ้เอ้ยที่เจ้าทางพี่น้องมาบ่หยังลายยายกระห้างก่อนนะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอานนท์ สาม เค เค ออกไปนะเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องโอ้โหเลือดแดงอำลำสามมาพี่น้องมาคำแรกแหกมันคือเก่าข้าวเหนียวบ่ได้ใส่ติ๊บพี่น้องมื้อนี้ผักสดหลายพี่น้องมื้อนี้มีผักติ้วผักชีลาวมะเขือม่วงมะเขือยาวน้อยๆแล้วก็หมากมะฮะที่ขาดบ่ได้โอ้คักเลยมื้อนี้พี่น้องคำแรกแหกมันนำกันเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศหยุดงานอืมเออตักใส่เลยพี่น้องตักใส่เลยอืมน้องก็ครัวเราพาก่อนพี่น้องยอดผักติ้วอ่อนคักขนาดพี่น้องขอโทษขออภัยผู้บ่กินเนื้อเด้อพี่น้องเด้อเป็นส่วนชอบเป็นส่วนชอบส่วนบุคคลนะพี่น้องแก้คาวก่อนพี่น้องแก้คาวของแบบนี้มันต้องมีเหล้าเป๊กพี่น้องหนึ่งสองสามเนียนมับลูกสาวก็ให้พี่น้องตับสดๆพี่น้องใส่กับผ้าขี้ริ้วอืม หมากมหาน้อยพี่น้อง โอ้โห น่าจะสดพี่น้อง อ๋อ แซ่บๆพี่น้อง สดๆสดๆพี่น้อง อื้อหือ ตามด้วยยอดผักติ้วพี่น้องอ่อนๆ อื้อหือ สดคักๆพี่น้อง จำเบะจำเบะจำเบะ ลูกสาวก็อยากเข้ากล้องนะพี่น้อง จ๊ะเอ๋น่ะ มือพอแสบแล้วอู้ไม่ได้ อืมอยากเข้ากล้องเนี่ยอยากเข้ากล้องน้ำนี่ เนี่ยเข้ากล้องน้ำ อยากเข้ากล้องน้ำนี่บ่าน้อย ครับ
อืม อ่อนๆ มาบ่ฮะพี่น้อง เอา อย่า <laughs> เลิกละ โตกินบ่เป็น อืมเนี่ย ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่เบิดก็ เริ่มสิอิ่มแล้วพี่น้อง อืม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง กินบ่เบิดพี่น้องอิ่ม จะขอจบลงเพียงส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องว่าบ่าวอานนท์ สาม เค เค สิเฮ็ดหยังกินต่อไปพี่น้อง ถ้าลุ้นกันเลยพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย กราบคำว่าสวัสดีและสำบายพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย